อืม
บาดนี้พ่อต่อมาว่าโอเค
เย็บ โอเค
จังใดจังค่อย เขาเลี้ยงเรา ได้เราหยังมาให้กินก็มีแต่โอเคกินไปเบิดย่านบ่ได้น้ำเขา
กินอย่างเดียว
เจ้าได้ดอกไม้บ่ล่ะ อยากกันได้ผัวฝรั่งน้ำเขาหลายอันว่าเจ้าของผู้หายทั้งเป็นลูกชาวนา เออดำให้ดำหน้าเมียหลายขี้ขาน <laughs> ก็อยากได้เงินน้ำเขาอยากมีอัน แนวใส่แนวนุ่งงามๆน้ำเพลินแบบนี้ก็เลยว่าเออ กูอีหยังกูก็ต้องโอเคแม่งเหมือนระบาดนี่กูสิ
โอเคอย่างเดียว
เออกูสิบ่โน่แล้ว
เออ
อเมริกามากีบกะโน่กับบ่ได้บาดนี่มาเดนมาร์กมากอะ โอเคเขาเลี้ยงก็บาดนี่
โน โอเค เราก็มีบ่
เอาเรายังมากก็โอเคก็กินน้ำเขาก็คือว่ามันเขาเลี้ยงธรรมดาเขาซื้อขวดมาโอ้ย มันไกลหรือเปล่าแก
พอดีพอดี
อืม อีหยังก็โอเคก็กินเหล้า
โอเคเบิดเลยบ่
อันนั้นเหล้าอันนี้อิหยังบ่บ่รู้จักซื้อน้ำเขากินแล้วเขาก็แบกไปถิ่มลงถัง น้ำแข็งอันน้ำแข็งก็บ่มีดอกว่า บาดนี้ก็เลยอัน เจ้าของร้านที่เฮ็ดงานอยู่เขาก็เลยถามว่า ยายนั่นไปไส โอ้ยยายนั่นเมียบ้านแล้วว่าซั่น
อืม
ข้อยก็เลยได้ยินข้อยก็เลยตื่นข้อยก็ฟ้าวลุกหนีไปทางอื่น บาดนี้มื้อรุ่นมาเขาก็เลยว่าโอ้ ยายทำงานทำงานเก่งเนาะเขาว่าฝรั่งเบลเยียมเขาว่า
อืม
เอาเงินใบอัน สิบใบเศร้าใบห้าร้อยใบพันไปถิ่มใส่ถังขยะให้ข้อย
อืม
ข้อยก็เป็นคนนั่นมันจักหน้อยข้อยเฮ็ดสะอาดดีดีข้อยอันเฮ็ดสะอาดดอกไม้หน้า ร้าน กระถางดอกไม้หน้าร้านข้อยสิปาดออกสะอาด
เขาก็ทิ่มใส่ขยะเลยเฮ้ยเขาคือบ่ใส่มือให้ตู่
บ่รู้
โอ้เขายันอันเขายันเฒ่าแก่เห็นยันเฒ่าแก่ปั่นเนาะ เขาก็เลยใส่ขยะให้ว่าอีนี่ไปเก็บขยะมันต้องเห็นเงินกูละแม่นบ่
บ่รู้
มันต้องวางสั่นแม่นบ่
ข้อยไปหกโมงเช้าข้อยไปหกโมงเช้าก็ว่าโอ้ มันนึกแล้วจะมากองอยู่นี่โอ้ยแม่มหาโชคมหาลาภตัวนี้โอ้ดีใจหลายขอบคุณหลายๆเด้อเจ้าที่เจ้าทางเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
อืม
แล้วเป็นยังไงล่ะทุกวันนี้ได้พอได้แล้วเป็นไง happy ดีไหม
happy
กับพ่อใหญ่โย่งคนปัจจุบันเนี่ยเป็นไงชีวิตไหนลองเล่าหน่อยสิ
แล้วพ่อใหญ่จอยนี่เป็นจังไดพ่อใหญ่จอย
อย่าฟ้าวเว้าเรื่องพ่อใหญ่จ้อยเว้าเรื่องพ่อใหญ่อันนี้ก่อน
ได้ค่ะ โอ
พ่อใหญ่ใดหั่น
้
อันมาฮอดเมียงดอยเนาะ
เออ
เออ
บาดนี้อันผัวก็ ย่างดื่ม อันผู้เมียก็เว้าด้อยบ่ได้ก็ย่างนำกัน
อืม
ย่างน้ำกลนคือไก่หน่อยบ่
ยามก้นล่ะคือไก่น้อยอะล่ะ
เออ
กินไปกินมาผัวลมทวนบาดหนึ่งอยู่กลางแผ่นดินหมากผู้เมียก็อยากหลับก็อยากหลับตีสี่ <laughs> รถก็บ่แล่นแต่ก็บ่ไกลบ้านดอกว่าแต่ว่าผัวย่างบ่ฮอดเรือน บาดนี่ก็โอ้ย darling darling
<laughs> ดากลิงเหรอ
เออ darling ดาก ก็เลยเป็นดากลิงไปซะบาดนี้ก็เลยว่า
ลุกไหวบ่
นอนเลย
นอนหลับอยู่หั่น
อิ่มแจ้งจางปางเจ็ดโมงเช้าเขาก็
โตก็นั่งเฝ้าอยู่หั่นบ่
darling กันล่ะ
โอ
ข่อ้ยแล้วว่าแม่น darling เขาก็เป็นดากลิง
นอนจนเจไอ้ผัวนอนเมียนั่งเฝ้า โอ้
เว้าก็บ่เว้าพื้นดอกละว่าก็เลียตวนกับของเลียตวนผัวอยู่ก็ค้ำกันมาฮอดซุมื้อนี่ล่ะ
วางสั่นติ
บาดนี้ก็เลยมาซื้อสวน
มาซื้อสวนนี่ละสวนนี่ละ
สวนนี่ล่ะ
เนี่ยปลูกดอกไม้ไว้เต็มนี่ก็แม่นผัวซื้อ
ต้นไม้เต็มพัว
ผัวก็ซื้อให้
ต้นไม้ใหญ่แล้วบ่แม่นต้น
แสดงว่าโตโชคดีโตโตมาโตก็มี
อวยไปใส่ตอมันนะ
โอ้ไปเอาให้แกดูหน่อยนะ
ตอใหญ่ๆอย่าอวยเร็วคันอวยเร็วมันสิบ่นั่น นั่นล่ะมันมีอยู่ห้าต้น
อ๋อนี่ไงสวนเขาอ๋อ
ข่อยก็ทำลายมาแล้วอันสี่ต้น แต่ว่า
ทำลายโด
ยังเหลืออยู่ตอเดียวแล้วข่อยทำลายบ่ได้
เจ้าทำ เจ้าทำลายสิจับเจ้าใส่คุกได้บัดนี้
นี่
โอ้ยนี่สวนเขาเห็นไหมเนี่ย
สวนที่พ่อใหญ่ซื้อให้
นี่เพื่อนมันที่ข่อยล้มลงอันนี้น้องมัน เอี้ยมันข่อยล้มลงหมดแล้ว
เหลือแต่น้อง
เออเหลือแต่น้องมันนี่ล่ะน้องมัน
นี่น้องมัน
เอออันนั้นมันเป็นของเพื่อนบ้าน
ต้นเดียวกัน เออ
อันของข่อยมัน
นี่นี่ต้นหนึ่ง
ข่อยตัดออกหมดแล้วเออ
นั่นต้นหนึ่ง
เออข่อยตัดออกหมดแล้ว
เราเป็นคนตัดไม้ทำลายป่า
ข่อยเป็นคนบุกเบิก บ่แม่น
ดีนะเนี่ยตำรวจมาจับเนี่ยมาตัดต้นไม้เขาเนี่ยมีตอตอเนี่ย
มันเป็น มันไม่ใช่ลุงพลไอ้นี่มันเป็นสตาสตาร์ที่เขาให้มา
อ๋อ
ไอ้นั่นมันเป็นของลุงพล
ของลุงพลเขาก็ แล้วไปแล้วล่ะของลุงพลน่ะ
เขา ไม่อ่านกระดาษแต่ผัวค่อยมาอ่านกระดาษอยู่เขารู
ลุงพลแกก็บ่รู้เรื่องเนาะ
้ เออมันต้องอ่านก่อนก่อนจะทำอะไรลงไป
แกก็คนบ้านนอกคือเฮาเนาะเราก็เขาก็
บ้านนอกคือการหลาแต่ว่าก็ต้องอาศัยผู้ใหญ่ผู้น้อยตาม
ต้องเบิ่ง
บ้านนี่ก็มาทำมาหากินอยู่นี่ล่ะเด้อค่ะบ่แม่นว่าสิลุงสิรวยข่อยน่ะตะกี้ข่อยก็ว่าเป็นคนผู้หนึ่ง
อืม
ข่อยน่ะได้เงินมื้อละห้าร้อยออยโล
เอ
แต่ว่าซุมื้อนี่ข่อยนี่ที่ได้เงินมื้อละห้าร้อยมื้อละห้าออยโลข่อยก็
อยาก
ยังยาก
เออเออตะกี้หาง่ายๆแต่บ่เก็บบ่
ข่อยต้องขุดดินขุด อันนั้นอย่าไปเว้า
หาง่ายๆบ่เก็บ
อย่าไปเว้า
แต่ว่าหาหน่อยๆพอเก็บ
อย่าไปเว้าหามันอันนั้นยามมันม่วนก็คือม่วนคนเฮามือขึ้นมือลง เออ บาดนี้ก็เขาก็ซอยดีอยู่ดอกผัวก็ได้ก็โอเคอยู่ ตะกี้เราก็ให้โอเคอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราก็บ่ปานใด
เว้าพื้นเฮาได้บัด
เออเจ้าของก็เลยหาทำมาหากินเอาเองนี่ล่ะก็มาปลูกสวนปลูกผักอีตู่แหน่
โตจบไป
อัน อันน่ะ ผักคะน้ากับกวางตุ้งผู้ใดอยากได้กวางตุ้ง อาทิตย์หน้าหรือว่าเดือนหน้าเด้อค่ะเด้อจองผักอีตู
จองไว้ก่อนจองไว้ก่อน
กับอันน่ะ
ผักชีลาว
บัวละพา
ผักชีลาวก็มีอันบ่
กับผักชีอัน ผักชีลาวมันปลูกง่ายโพดบ่ขายดอก
นี่เด้
ปลูกอัน
อแม่ใหญ่นกเตรียมที่เอาไว้แล้วเด้
คะน้าเตรียมที่ไว้แล้วข้าวโพดนะคะข้าวโพดนี่
อนี่มาดูนะนี่ นี่ พรวนดิน
จองไว้
เอามาจาก
แล้วนี่
ก่อนเด้อข้าวโพด
บ้านเฮาเด้อ
แกพรวนดินไว้แกเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ข้าวโพดพันธุ์สุวรรณหนึ่งนะคะ
เอาไว้ลงผัก โอ้โห
คันพันสุวรรณหนึ่งบ่เด้บ่แม่นสุวรรณสองเด้จะบอกให้
สุวรรณหนึ่งเด้อค่ะ
เออ จังซี่ล่ะพี่น้อง
อัน ปลูกข้าวโพดแล้วก็ได้กินอยู่ดอกงามอยู่ฟักทอแขนพุ่นล่ะเม็ดมันก็ทอจอมก้อยพุ่นล่ะ
บัดนี้ บัดนี้เหลือกี่เหลือกี่นาที
โอเค วันนี้ก็เป็นอันหมู่พวก หมู่ฉันนี่ล่ะค่ะหมู่ยายนกนี่ล่ะที่เรามาไปสู่แล้วก็สิเว้าเรื่องเล่าวสู่ฟังว่าเราได้ผัวฝรั่งมาจั่งใดแต่ว่ายายนกน่ะ
เออ ยาย
หลายบ่ทันหมดแต่ว่าถ้าเอาอีกรอบ
ถ้าเอาคลิปต่อไป
เออถ้าเอาอีกรอบคลิปนี้เอาหมู่ก่อน
คลิปนี้มัน คลิปนี้มันใกล้จบแล้ว เออของเฮาก็สิเว้าแบบสั้นๆดอกบัดนี้
อืมมาหากัน
บัดนี้ฝรั่งมันก็เว้าบ่ มันบ่เว้าบ่ปากบ่เว้ามันก็นั่งซะลืออยู่ ย่าก็บอกว่าไปเว้ากับมันโลดนั่นมันบ่ปากนำไผมาแต่พุ่นมาได้หลายอาทิตย์แล้วก็บ่ปากนำไผ พอเฮาไปเว้านำมันก็เลยว่า เออเว้ากับโทมัสว่าเออนี่ล่ะเอาผู้นี้ล่ะว่าซั่น บัดโทมัสก็เลยว่าคันมึงสิเอาอันผู้นี้มึงก็มึงก็ต้องให้เงินเขาให้เขาไป เฮ็ดพาสปงพาสปอร์ตให้เรียบร้อยมันเขาอันก็มึงไปฮอดพุ่นมึงก็ไปเอาอันนั้นบัตรเชิญมาให้เขาว่าสิ
ข้อยบ่ได้เว้าเรื่องข้อยตกเครื่องให้ฟัง
<laughs> เว้าทีละเออเว้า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 เรื่องแล้วตกเครื่องก่อน
เอาของเอาของเจ้าให้มันจบก่อน
เอาของเฮาหน่อยๆนึง
เอาของเจ้าให้มันจบโลดมันน้อยมันจบโลด
เออเออเออ เออบัดนี้
อ๋อ
ใกล้จบแล้วบ่
ของเจ้า เอา
ของเฮาใกล้จบแล้ว
เออใส่ไปมันจบ
เออบัดที่นี่ พ่อได้วีซ่า พ่อได้วีซ่าแล้วเฮาก็บินมา เฮาก็บินมาพี่ก็มาฮอดก็เวียกงานก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังก็บ่ได้เฮ็ดเฮาก็ไปหาเก็บขวดขาย เฮาไปหาเก็บขวดขายบัดนี้พ่อได้แต่งงานแล้วเก็บขวดขายมันเก็บบ่ยากเนาะบ้านเฮาเนาะบ้านนี้เนาะ
อืม
เก็บขวดขายแต่กี้อะ
หลายโพดล่ะช่วงนั้น
แต่กี้อันเก็บง่ายๆแต่ว่านั่นนาน้อยต้อยต่ำมันบ่มีผู้เก็บเฮาเก็บก่อนหมู่ในโจกโลกฮาโนฟ้าเฮาเก็บก่อนหมู่ เฮาไปวัดยามไหนเขาก็เว้าใส่เฮาบอกว่าเอ้ยจะรีบกลับบ้านจะรีบไปเก็บขวดขายว่าซั่นเว้าใส่เฮาเฮาก็บ่สน เฮาเก็บขวดเฮาได้หลายก็ทำงานตอนที่เฮาเก็บขวดนะ
ช่วงนั้นมันหลายอีหลีเดะ
มันบ่มีผู้เก็บมีเฮาเก็บผู้เดียวเฮาก็เว้าบ่เป็นเนาะ
เฮ็ดสะอาด เฮ็ดสะอาด
เฮ็ดสะอาดบ่ทันเฮ็ดบ่ทันมีใบเด้มาใหม่ๆบ่ทันมีใบก็เก็บขวด
บ่แม่นเฮ็ดสะอาดอะสตับคือเจ็บปวดละ
เก็บขวดอัน เออเออเขาเจ้าอันเขาเจ้านั่งอยู่นำอันนั้นเนาะเฮาก็ไปเก็บขวด เขาก็ เขาก็เออเขาก็เว้าแต่ว่าเฮาเว้าบ่รู้เรื่องดอก เขาก็เอาเอาเงินให้เฮาหาไว้เฮาก็ดีใจเขาก็ว่า อันนั้นบ่มีงานเฮ็ดติประมาณว่านั่นล่ะเนาะเฮาก็โนะบ่นายนายว่าซั่น เฮาก็เก็บขวดได้แล้วเฮาก็ไปกองไว้ เอามาเก็บใหม่แล้วไปกองไว้เฮาไปแลก
Just
จืด เฮาก็ไปกองไว้ ฮอดเวลาอั่น ฮอดเวลาไปแลกเฮาก็แลก
หุบแมง
แต่กี้ แต่กี้
ชุดบ่ชุด
แต่กี้บาทหนึ่งอั่นแต่กี้บาทหนึ่งอยู่เอ่อหนึ่งออยอยู่นี่ห้าสิบบาทเฮาเด้
เออห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ดพร้อมเออเออ
ห้าสิบห้าสิบเอ็ด ข่อยอันนี้มาฟุกอยู่ห้าสิบห้าสิบเอ็ดนี่ล่ะ
บัดนี้ต่อมาก็ได้ ต่อมาก็ได้ ได้จดทะเบียนเนาะ จดทะเบียนแล้วก็จังก็เก็บขวดไว้นำมันทำความสะอาดไว้นำเก็บขวดไปนำทำความสะอาดไปนำแต่ว่าบ่ได้ดีคือเพิ่นนี่เพิ่นนี่
ป้า หวยมึง มึงคือบ่มาเสิร์ฟกูแน่เดี๋ยวนี้
เพิ่นนี่ได้ดีมีฮอดสวนฮอด ฮอดสวนฮอดอัน
ไปดีอยู่
เออ ได้ดี คนอัน ดวงก็บ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อสูงต่ำก็บ่เท่อกัน
โอ้ยมันบ่คือกันดอก
ดวงก็บ่เท่อกัน
โอ้ย
ดวงก็
เนาะนั่งซื่อๆอย่ามาเอกเดี๋ยวตกตังีก็หัก
ผู้ดวงดีมากก็ได้ด ผัวให้เงินเป็นกระตักกระตัก ผู้ดวงบ่ดีก็หาเอาเอง เนาะแม่นบ่
หาไปก็ให้ลูกผานนั่นล่ะลูกก็
หาหาไป
สรุปแล้วเอ่อสรุปแล้วการมีสามีฝรั่งเนี่ยมันดีหรือเปล่าล่ะเนี่ย
บ่แม่นว่า
มันก็
ดีสิ
มันก็ดีเป็นบางเทื่อมันก็
ดีสำหรับสำหรับยายนกมีผัวฝรั่งดี
ก็ดีดี
เที่ยวสุด
ก็ดีก็เป็น
ลูกเต้าก็โอเค
ก็เป็นบุญคุณที่เพิ่นนั่น
แต่ลูกเต้าก็ไม่
เพิ่นเชิญเฮามาเนาะมันก็เป็นบุญคุณอยู่บ้านเฮาเฮาก็บ่บ่ได้เฮ็ดงานบ่มีเงินเก็บมีเงินกำก็มาอยู่นี่ก็พอได้เก็บพอได้กำพอได้แบ่งลูกแบ่งเต้าใช้เนาะเฮ้ยเนาะ แบ่งลูกแบ่งเต้าแบ่งพี่แบ่งน้องใช้
กินก็ไม่อายคน
หาได้ อืม สันดอก
จะใส่ก็ไม่อายคนแต่ว่ายายนกไม่ใส่ให้คนอาย
อืม เดี๋ยวคนจะอายยายนก
จะใส่เหมือนเดิม ยายนกกลับบ้านก็ใส่ผ้าถุง
ยานยานเพิ่น
ใส่
ยานเพิ่นอายโตยานมกโมอายบักแตงแลนตำบักอึน้อย
อืม ยายนกเมียบ้านยายนกก็ใส่ผ้าถุงเสีย ผูกไหล่ว่าซั่นก็เสียธรรมดา
อืมอยู่นี่ก็เฮ็ดสวน
<coughs> อยู่นี่ก็
เฮ็ดสวนคือบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเป็น
เสียดมาดามก็ได้เฮ็ดสวนก็ได้บ่เป็นหยังแต่ว่ายายนกพอใจเฮ็ด
เออ ยาม เออ
สวน
ยามเป็นมาดามก็เป็นอยู่เด้
ยามเล่าดามเล่าก็สนย่องโอ้ยขาแข็งปั่นค่ะ เออ
ยามงามเฮาก็งามอยู่ยามบ่งามก็มีเนาะ
อีหยังก็เขาว่าว่าข่อยอัน ข่อยถือต้มหยังก็ฮะ
ตึกต้มอยู่อั่น สนามบินบ่
เออ
เออผมจะนึกขึ้นได้ใช่ไหม
ได้ผัวไม่ไหมผัวก็กะลั่นตีให้
อืม
ส่งเงินให้
อืม
ป่านนี้ไปเอาเงินผัวซะมาไปเอาเงินมา <laughs> เข้าซอยซอยน้อยๆ
เออ
ไถ่ออกมาเงินห้าหมื่น
อืม
เอา กูเอาเงินผัวเขาบัญชีมึงมึงคือเสียให้กูคือเงินมาแท้ก็เลยว่า
เออ
หลานก็เลยโกรธเอาเข้าบัญชีล่ะ
เออเอาเขาบัญชีร้าน
หลาน มึงเดี๋ยวหน่อยเอาหลายกูก็บ่ว่าดอกแต่ว่าเอาไปให้กูอยู่ อันให้มันสมศักดิ์ศรีแหน่เอาออกจากธนาคารก็ได้กูในธนาคารก็ได้ดอกบ่เป็นหยังมึงเจียวพากูไปส่งซอย
อืม
กูก็ย้าน เขาว่ากูส่งเงินมา
เออเออ
ก็เลยย่างออกมา
อืม
ทายบ่นี่
ใช่
เออ บาดนี้ ก็เสียใจอยู่บาดนี้ก็ผัวก็ส่งค่าตั๋วเครื่องบินให้ส่งค่าเดินทางค่าอิหยังเขาก็โอเคอยู่ให้เต็มที่อยู่ ค่าอยากค่ากินโรงแรมเมียงก็หรูหรา บาดนี้ก็เลยไปเอา
อีกหนึ่งนาที
เอาตั๋วนะที่ไอเอาอันตั๋วเครื่องบินแล้วก็เลยสิมา เจ้าอันผู้เพิ่นนั่น ออฟฟิศผู้เพิ่นรับผิดชอบให้เพิ่นก็เลยว่าเออมื้อแลงนี่เดินทางกันห้าทุ่มเด้อยาย
อืม
อัน เจ้าต้องแต่งตัว เตรียมบินห้าทุ่ม ไปฮอดพุ่นประมาณหกโมงเช้า
อืม
ข้อยก็แต่งตัวข้อยแต่งตัววันที่สิบห้าเราบอกว่าวันที่สิบห้าเด้อ
จบแล้วบ่หมดแล้วบ่
เอาละค่ะแฟนๆเดี๋ยวทริป
ขอบคุณค่ะ
คือจบไว้แท้เดี๋ยวนี้กูบอกว่าจบอยู่
นี้ก็ แม่ใหญ่นกก็เอเอเอพูดไว้แค่นี้ก่อนนะ เอาไว้ทริปหน้าอีกนะคะ
เดี๋ยวไว้ไว้คลิปหน้าค่อยชมใหม่นะคะขอบคุณ
แล้วมาติดตามชีวิตของแม่ใหญ่นกที่เยอรมนีด้วย
ขอบคุณค่ะที่เข้ามาชมช่องนำโชค Channel
จ้าแม่ยายนกมาอยู่เมืองเยอรมันก็บ่อึดบ่อยากดอกแต่ว่าอึดอยากนำ
เดี๋ยวคลิปหน้าฟังต่อเด้อ
บ้านนำเฮาพุ่นล่ะรู้จัก
ติดตามยายนกยายประหยัดต่อเด้อพี่น้องในคลิปหน้าเด้อขอบคุณค่ะที่เข้า
เออ